PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกับสวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับวันนี้เป็นคิวของ ทีวีสี LCD ยี่ห้อ LG นะครับฮะ 42LS3400-TA นะฮะเครื่องนี้ เห็นเพื่อนส่งมาให้ช่วยดูให้นะครับว่าเครื่องเนี่ยควันขึ้นขโมงเลยแล้วก็ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะว่า สาเหตุมาจากอะไรทำไมควันขึ้น เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับเพื่อนว่าจะสามารถคืนชีพมันได้ไหมเครื่องนี้ โอเคครับเดี๋ยวเบื้องต้นทำการถอดฝาหลังออกครับถอดขาตั้งออกเลยครับ โอเคครับยกฝาขึ้นเลยฮะ ทีนี้เรามา โฟกัสกันครับว่า เพื่อนบอกว่าควันขึ้นขโมงเลยฮะ นั่นแสดงว่าเครื่องเนี่ยต้องมีอาการช็อตแต่จะช็อตจากสาเหตุอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ถ้าอาการที่เกิดการช็อตอย่างนี้นะครับผม จะมุ่งมาที่ตัวภาค power supply นี้ก่อนเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาโฟกัส power supply กันว่ามีอะไรช็อตไหม โอเคครับเพื่อน ก็เบื้องต้นให้เพื่อนๆสังเกต ดูทางกายภาพก่อนนะฮะว่า มันมีอะไรที่ผิดปกติไปไหม นะฮะ เริ่มตั้งแต่ไฟเข้า นะฮะ ผ่านชุดฟิลเตอร์นะครับชุดกรองไฟให้เรียบ เช็คดูไดโอดดูหม้อแปลงนะฮะ capacitor นะฮะรับไฟ300นะฮะ สังเกตดูว่ามันมี อะไรช็อตไหม ดูฟิวนะฮะฟิวขาดไหม ฟิวยังอยู่นะฮะ โอเคฮะฟิวยังอยู่ฮะ สังเกตเห็นดูตัว C1 ตัวนะฮะบวมเป่งเลยฮะเนี่ยมีการช็อตฮะ ตัวนี้ นะฮะฟิวในตำแหน่งนี้ใกล้ๆกับชุดไดโอดเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมาดูนะฮะตัวนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยน ดูซิว่าเครื่องจะกลับมาใช้งานได้ไหมนะฮะบวมเป่งเลยฮะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวถอดเมนบอร์ดออกมาครับเพื่อน อย่าลืม basic ทั่วไปนะครับคายประจุให้กับ C ก่อนฮะ ทุกครั้งนะฮะที่เราทำการเกี่ยวกับ ที่มี capacitor ฮะให้เราทำคายประจุก่อน เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามีไฟค้างไหม หาหลอดไฟมา คายประจุออก โอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการถอดเลยฮะ ลองวัดดูนะครับตั้งไฟ DC ย่านวัดไปที่ 1000 โวลต์นะฮะ แล้วก็เช็คดูว่ามีไฟค้างไหม โอเคที่ C ไม่มีไฟแล้วนะฮะปลอดภัยแล้ว ครับก็ ถอดสาย แจ็คต่างๆออกนะฮะ โอเคนะฮะตัวนี้ฮะ บวมเป่งเนี่ยฮะรอยช็อตไหม้ไปแล้วฮะเดี๋ยวทำการถอดออกมาดูฮะค่าเท่าไหร่ ฮะตำแหน่งนี้ โอเคฮะตำแหน่งนี้ฮะ จะออกยากนิดหนึ่งฮะมีตาไก่ย้ำมา ออกมาละ บวมเยินหมดแล้วนะฮะเนี่ยช็อตทะลุเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่าค่าเท่าไหร่82น่าจะ824นะฮะ มันบวมๆขึ้นมาฮะเป็นปอด 824J ฮะ เดี๋ยวไปหา อะไรตัวนี้มาเปลี่ยนกัน โอเคครับเพื่อนผมก็พยายามไปหา ไอ้เจ้า C เบอร์นี้นะฮะ เบอร์ 824J 500 โวลต์ แต่หาไม่ได้นะฮะ ที่มีลักษณะคล้ายกันเป็นโพลีแบบนี้ เดี๋ยวผมใช้ตัว C ไมล่าแทนนะฮะ เบอร์เดียวกันฮะ628ไอ้ 824J นะฮะแล้วก็ ค่าทนโวลต์เนี่ยสูงขึ้นฮะ ตัวนี้ได้500โวลต์ส่วนตัวนี้630โวลต์ฮะเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะฮะ ติดตามชมครับว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเคฮะติดตั้งเข้าไปตำแหน่งเดิมเขาเลยนะฮะตำแหน่งนี้ เดี๋ยวบัตรกีฮะ แล้วก็ทำการตัด ขั้วให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับก็ประกอบบอร์ดเข้าที่เดิมฮะแล้วเดี๋ยวไปทำการทดสอบกัน ตำแหน่งนี้นะฮะ โอเคฮะ ชั่วคราวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน โอเคครับเพื่อนก็ประกอบเสร็จละเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะรอดไหมนะฮะผมเสียบปลั๊กไฟเข้าละแล้วก็ไฟโชว์ขึ้นแล้วฮะ แล้วก็ต่อสัญญาณดาวเทียมเข้าแล้วฮะเปิดดูนะฮะ หน้าจอทำงานได้แล้วฮะ
ชมพูอ่อนๆแบบนี้ก็สวยนะคะ
สัญญาณภาพมาปกตินะฮะ
กับสีใหม่ของอารยาเขานะคุณผู้ชมขาจะเป็นโทนเข้มๆอย่างสีกรมท่านี่ก็ดูดีนะคุณผู้ชมจะใส่ไปวัดใส่ไปงานราชการดูแบบภูมิฐานมากๆ หรือแม้แต่น้ำตาลทองในวันไหนที่แบบอยากจะใส่สูทแล้วดูเก๋ๆก็อ่ะสีนี้นิดนึงนะคะหรือจะเป็นสีม่วง
ค่ะ
เร่งเสียงลดเสียงได้นะฮะ
มังคุดก็ดูดีคุณผู้ชม และก็สีเทาเทาเข้มแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องควรมีติดไว้นิดนึงบางคนอาจจะเบื่อสีดำแล้วเนาะหรือจะเลือกเป็นน้ำตาลอ่อนแบบนี้ก็ได้คุณผู้ชมไม่ว่าจะสีไหนราคาเดียวตกตัวละแค่111
อืม ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะ
คุ้ม มากๆ คุ้มมากๆ ย้ำเลยว่านี่คือรายการสดนะคะ ใกล้หมดเวลาแล้วย้ำกันแบบเร็วๆ วันนี้ 9 ตัวในรายการสด 999 บาท 999 บาท ไม่บวกค่าอะไรเพิ่มแล้ว แล้วคุณผู้ชมค่ะ มีแค่ 100 สายแรก ซึ่งตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วให้ดูโปรโมชั่นอีกรอบนึงนะ 999 บาท ซื้อ 4 ตัวแถมฟรีอีก 4 ตัว รีบโทรตอนนี้ในรายการสดของเรา
โอเคนะครับเพื่อน ก็ เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะฮะ ครับก็ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิปการนำเสนอนะครับการแก้ไขปัญหา นะครับทีวีสี LG นะครับเครื่องนี้นะฮะที่มาในอาการ capacitor นะครับที่ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับระเบิด ก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็เสียเพียงตัวเดียวฮะก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหรือคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันฮะ ก็ลองแกะหลังเครื่องออกมาดูฮะบางอย่างก็พังไม่เยอะครับเราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ